ณจักษุแพทย์อาสา พอ.สว ทีมคณะจักษุแพทย์โรงพยาบาลศรีสะเกษ นายลักษณะเลิศ วรรณภาสนี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกัน
นะคะ ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกันทรลักษ์นะคะ
พอ.สว หน่วยแพทย์เคลื่อนที่อาสาสมเด็จพระศรีวันนี้ โรคต้อกระจก เป็นปัญหาทางสายตาที่พบมากในประเทศในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ดำเนินการและรอรักษาที่ยาวนานทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยงต่อการในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์และอำเภอข้างเคียงได้รับการผ่าตัดต้อกระจกเปลี่ยนเลนส์แก้วตา
ว่าไม่เป็นไรหรอกครับกำลังดูภูมิฐานดีว่างั้น <laughs> ครับ
สาม เพื่อเพิ่มคุณภาพการมองเห็นส่งผล
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่าน จักษุแพทย์ เคลื่อนที่พสวตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเหมือนที่เขาพูดนะครับตาเอามีความสุขในการดำรงชีวิตนะครับในการประกอบอาชีพในการดำเนินการสำเร็จรุ่ร่วงขอบคุณทาง
ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้นะคะ
รักจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับมูลนิธิพอ.สว นะอ๋อครับครับ
เรียนเชิญชุดที่สองด้วยนะคะ
ผ่าตัดแล้วหายไวๆนะครับ
ค่ะขอเชิญ มองกล้องนะคะ ค่ะ เป็นนักท่านผู้เกียรติทุกท่านที่จะได้มอบให้กับผู้ที่มารับการผ่าตัดใน ช่วง ด้านหลังของประชุมนี้เลยค่ะ เรียนเชิญคุณตาคะ เรียนเชิญค่ะ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการใน
ขอให้คุณยายหายไวๆครับโอเคครับ แว่น
แว่นดำ
ข้างเดียวเนาะ ปลอดเชื้อ เอาแต่ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอกครับ
ครับ